สวัสดีค่ะ ในชีวิตปัจจุบันคุณต้องพบกับผู้คนหลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะคะ บางคนเนี่ยที่คุณกำลังคบกำลังสนิทด้วย แน่นอนว่าบนโลกใบนี้อาจจะไม่มีคน perfect ไปซะทุกด้าน แต่ถึงเวลาที่ตัวคุณต้องพิจารณาคนรอบข้างของคุณแล้วว่า เขาเนี่ยกำลังมีนิสัยที่ไม่น่าคบดังต่อไปนี้หรือไม่ หนึ่ง คนที่ไม่เคยเห็นใครดีกว่าตัวเอง สอง คนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว สาม คนที่คอยตำหนิคนอื่น แต่ตนเองไม่ทำอะไรเลย สี่ คนที่ขี้อิจฉาเห็นใครดีกว่าไม่ได้ ห้า คนที่ชอบเอาเปรียบเมื่อมีโอกาส หก คนที่มาหาแต่เวลาที่ตนเองเดือดร้อน เจ็ด คนที่ไม่เห็นหัวเราเวลาหมดประโยชน์ แปด คนที่ต่อหน้าอย่าง ลับหลังก็อีกอย่างค่ะ เก้า คนที่เห็นเงินมากกว่ามิตรภาพ สิบ คนที่พยายามดึงฉุดเราให้ต่ำลง สิบเอ็ด คนที่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ สิบสอง คนที่ทำตัวเป็นปลิงคอยเกาะกินคนอื่น สิบสาม คนที่เข้าหาเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น สิบสี่ คนที่ชอบวิจารณ์ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง สิบห้า คนที่มีความคิดลบๆกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น สิบหก ค่ะ คนไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง สิบเจ็ด ค่ะ คนที่ชอบโกหกค่ะ หาความจริงใจเอาไม่ได้ สิบแปด คนที่โทษแต่คนอื่นตัวเองไม่เคยผิดเลย สิบเก้า นะคะ คนที่เป็นโจรในคราบคนรู้จัก ยี่สิบ คนที่ทำตัวเป็นงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง ยี่สิบเอ็ด คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ หากคนรอบข้างของคุณหรือขอให้ถือโอกาสนี้รวมไปถึงตัวคุณเองได้พิจารณาตัวเอง มีลักษณะนิสัยข้อใดที่เป็นอยู่ จงรู้ไว้ว่าเป็นนิสัยที่ไม่น่าคบหา หากเปลี่ยนได้ควรตั้งใจเปลี่ยนให้ดีตั้งแต่วันนี้ดีกว่าค่ะ คุณต้องอย่าลืมว่าคนที่มีนิสัยดังกล่าวเหล่านี้ ล้วนจะไม่เป็นผลดีต่อตัวของบุคคลคนนั้นเอง บุคคลอื่นอาจจะไม่รู้ถึงในครั้งแรกๆ แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มี common sense เป็นของตนเองที่จะรับรู้และพิจารณานิสัยชีวิตของบุคคลเหล่านี้ จะแสดงหรือทำนิสัยด้านลบเหล่านี้ ต่อคนอื่นได้กี่ครั้งกันเชียวค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสาร ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ